กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยมื้อนี้พบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่า ก็สิได้มาหาทางน้องแพทย์เนาะ ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ได้ให้ทางสาวเหมยได้มาหาทางน้องแพทย์เพิ่นเนาะ ตอนนี้สาวเหมยก็ได้มาถึงเรือนถึงซานของอา หรือว่าเรือนของอาของน้องแพทย์เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จั่งใดสาวเหมยก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะ ก็สิถามเรื่องราวหลังจากที่ว่าเปิดใจ มีหนุ่มๆเข้ามาหาน้องเพิ่นหรือบ่เนาะ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยทางน้องเพิ่นหรือบ่เนาะ ไปจั่งใดก็เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะ ไป
สบายดีน้องล่ะ
โดย สบายดี
โดยสบายดี
โดยสบายดีเนาะ ทางเราก็ได้มาหาเยี่ยมยามทางน้องแพทเพิ่น
เป็น
เทื่อที่สามแล้ว
เทื่อที่สามเนาะเสมอนี่แหม่
ครั้งแรกเนาะ
ก็คือทาง
สติบสดีกับเอ้ยสติบกับสาวนั่นมีกับเทื่อแรกเนาะ
โดย
อ๋อเป็นครั้งแรกบ่
โดยครั้งแรก
ครั้งแรก
มีหยังจะถามเพิ่น
อะไรวะ
น้องชื่อว่าจั่งใดน้อ
เราชื่อแพทย์
ชื่อแพทบ่
โดย
โดยอายุจักปีเนาะ
8 นะ
อ๋ออายุ18ปี
8 กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
อืม
กินแล้ว
โดย กินกับหยังน้อ
กินกับปลา
โดย
กินปลาหยัง ปลาไปหาอั่นสระหาหยังบ่
แม่น ปลาไปตึกมาแต่หนองพู้น
มื้อวาน เอ้อ เจ้าไปนาได้มื้อวานเนาะ
โดย
โดย
โอ้ ได้หยังได้มากินมื้อวานจ้ะ
ปลาอีแม่มาแต่มื้อซืนน่ะ เราไปเยี่ยมเบิ่งอ้ายซื่อซื่อ
อืม ในนาเจ้าก็มีหนองปลาบ่
แม่น มีสองหนอง
อืม หั้นเด้เพิ่นมีสองหนอง
โดย
มื้อหน้ามื้อในให้สาวพวงเพิ่นไปตึก
ตึกปลา
<laughs> ปล่อยอยู่บ่ปลากะ
ปล่อยอยู่
หั้นเด้เนาะ
พอดีเลยเนาะเสมอเนาะ
แม่น นาเจ้าก็ไกลเติบบ่น้องหล้า
ไกลนะไปวานนี้ย่างจนเมื่อย
อืมก็คือบ่ขี่รถ
บ่มีรถเนาะ
อ่า มีรถ
จะไปกับไผซะ
เราไปผู้เดียว
ไปเอาหยัง
เราไปเจาะเบิ่งอ้าย ไปหลิ้นนำอ้ายแหละ
อืม อ้ายเจ้าอยู่นาผู้เดียวบ่
อยู่นาสอง
สองคน
โดย เพิ่นลงเตา
อ๋อเพิ่นเฮ็ด
ก็เลยออกไปเบิ่ง
ตอกเฮ็ดเตาพร้อม
โดย
อีกอย่างแม่เจ้าก็มาอยู่เรือนเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่มีเวลาไปว่าซั้นซะ ไปเฮ็ดเรือน ก็เลยทางน้องเพิ่นก็ได้ไปเยี่ยมอ้ายเพิ่น
โดย
อืม โดย ๆ ๆ เป็นจั่งใดจั่งหลังจากที่เราเปิดจอกเปิดใจมานี่ก็ มีหนุ่มๆเข้ามาทักทายหาน้องอยู่บ่
ก็มีอยู่ ก็บ่หลาย
โอ
อ๋อ เราก็พอ้ได้แชตโอ้ลมกับเพิ่นเนาะเนาะ
โดย ก็พอบ่เหงาหั้นแหละ
แม่น อิหยังก็บ่เหงา สองมาก็คือเราก็เรียนรู้เบิ่งกันไปเนาะ
ศึกษาดูใจว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
โดย
โดย
ว่าสิเป็นจั่งใดทางน้องเพิ่นก็ยังเขินๆอายๆอยู่ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
คือทางเรือนเจ้าก็เพิ่นก็ขุด ซอกขุดดินหยังเรียบร้อยบ่น้องหล้า
ขุดแล้วเพิ่นกำลังเอาเสาขึ้นแล้วบ่จักป่านนี้
หั้นเดะ เพิ่นจะเอาซอกเอาเสา
ทางเอื้อย ทางเรือนน้องเพิ่นเฮ็ดเรือนบ่
แม่น
โอ้
เพิ่นเฮ็ดเรือน สิก่อออกมาอีกว่าน้องเนาะ
โดย
สิก่อออกมาอีกเรือนเพิ่นก็
อืม
ห้องนอกห้องในทางน้องเพิ่นก็บ่มีแหน่ แบบซี้หั้นนะ อืม คือทางน้องนี่ก็มื้อนี้บ่ได้มาหา บ่มีไผมาหาน้องบ่มื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่มีเลย
ยังบ่มีไผ ก็มีแต่ซุมเอื้อยนี่แหละมาหาเนาะ
โดย
อ๋อ
วานนี้แหละเราบ่อยู่หลาย <laughs> เราเข้ามาแล้วเพิ่นเว้าว่าหลาย
แม่นหั้นเดะ หั้นเดะ เพิ่นว่าไผก็เข้ามาหาน้อง อย่ามาสัมภาษณ์น้องหั้นแหละ บางเทื่อก็มีหาทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ แนะนำให้เข้ามาหาทางน้องเพิ่น เบิ่งเรือนชานบ้านช่อง
แม่น
ก็มาถามเรื่องราวของทางน้องหั้นแหละ ก็ในมื้อวานนี้ทางเอื้อยก็มาเนาะ ก็บ่เห็นทางเจ้า
โดย
ก็ได้ยินแม่เจ้าเว้าว่าทางน้องเพิ่นก็ไปไร่ไปนาว่าซั้น ไปเอาเสื้อผ้าแหน่ แล้วก็ไปเยี่ยมเบิ่งอ้ายเพิ่นว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อืม ทางมื้อนี้เพิ่นก็อยู่ว่าซั้นซะเนาะ อยู่เฮ็ดแนวใดเกี่ยว อั่น ตำสาดบ่มื้อนี้ค่ะ
แม่น เราอยู่ตำสาด
โอ้ได้จักพื้นแหละ
อืม
หาก็ได้ผืนเดียวตั้งแต่เช้าๆผืนที่สองยังบ่แล้ว
โอ้หาก็ได้สร้างพื้นเดียว
เออ อั่น คือว่าพือเจ้าก็หลายพอสมควรเนาะ
โดย
เอื้อยมาแต่ละเทื่อก็ยังตำสาดอยู่ <laughs> สิเข้าเป็นทิศแล้วก็ยังบ่แล้วอยู่สาดเพิ่น
<laughs>
แม่น
ก็ได้ ก็ถือว่าหลายเติบ คันว่ารวมเบิดที่ผ่านมาตัวที่ว่าตำหั้นได้จักผืนแล้วซั้นน้อง
ประมาณ10ปลายผืนนี่แหละเราก็บ่ได้นับเดะ
โอ้
อืม คือสิเข้าฮอด20พู้นแหล้วเนาะ เบิ่งก็เนาะ
บ่ฮอดดอก
ยังบ่ฮอดบ่
<laughs> โดย หาก็เริ่มตำนี่แหละ ตั้งแต่มื้อซุเจ้ามาตะบิด
อืม โดย ก็เลยเริ่มตำกับมาแต่ละมื้อแต่ละมื้อเด้เนาะ
โดย
อืม แนวใดสาวตีบเจ้าสิมีหยังถามน้องเพิ่น คาบ่
อาเลย
อ๋อ จักสิว่าจั่งใดเพิ่นว่าซั้นเนาะ
เพิ่นมาเห็นคนงามเนาะ
เห็นคนงามก็เลยคา
ก็เว้าบ่ออกว่าซั้นซะ
ก็เว้าบ่ออกแม
บ่
อื่
น
ม เนาะ จักว่าจั่งใด
ครั้งแรกของเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
ทางน้องก็ยัง อั่น อยากไปหาเฮ็ดเวียกงานทำอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่ อยากหาเงินมาเฮ็ดเรือนหั้นแหละแต่ก็คานำค่าอีพ่อ
โอ้
เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นก็บ่สำบายแหน่
โอ
อืมเพิ่นเป็นหยังลูก
้
กลางคืนนี่ก็ตางทรงเพิ่นขึ้นแรง
อืมมาเป็นตอนส่ง
อืม
โดย
คันตอนส่งขึ้นมันก็เมื่อยเนาะ
โดย
อีกอย่างคือในมื้อนั้นเอื้อยไปเห็นก็พ่อเจ้าก็อายุเพิ่นหลายแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นก็เฒ่าแล้ว ก็อีกอย่างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหนักก็คือเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน เพิ่นขุดช่วยสร้างช่วยหยังเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็ขอว่าอยากเฮ็ดให้มันแล้ว
แต่เราก็บ่อยากไปปะเพิ่นหั้นแหละ
หั้นเดะ เพิ่นก็ลูกสาว
เพิ่นก็สุขภาพบ่ดีนะ
เนาะเพิ่นก็ลูกสาวเดียวแหน่
อืม
ลูกสาวหล้าว่าซั้นซะเนาะ
โดย
สาวเดียวสาวหล้าอีก โอ้
แม่น เพิ่นเว้าง่ายง่ายก็มูลมังสังขยาก็อยู่นำนี้แหละ
แม่นแม่น
ลูกสาวหล้าเพิ่น
โดย
เพิ่นฮักก็แพงเราไป เพราะเพิ่นยังน้อยอยู่นะน้องเพิ่นก็ย้านว่าไปทางอื่นทางไกลบัดย้านแม่น
เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ
ย้านบ่เคยไปหั้น ย้านว่า
แม่นๆ
เนาะ บ่ คันมีพี่มีบ่พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยซะน้อง
ก็มีแบบเขาสาวบ่าวอยู่ไทยพู้นแหละ
โอ้
อืม
ผู้สาวนะบ่าว
เพิ่นก็ไปหาเงินหลายปีเติบบ่
เพิ่นไปได้2 ปี3 ปีแล้ว
หั้นเด เพิ่นก็ไปหลายปีเติบ
อืม
คันเจ้ามีโอกาสก็จั่งสิไปตามหลังเนาะ
โดย
ก็ฟังเบิ่งอาการของพ่อ คันว่าเพิ่นแข็งแรงดีหรือว่าเพิ่นสุขภาพดีเนาะ
โดย
เราก็จั่งไปว่าซั้นซะเนาะ เจ้าจั่งบ่ห่วงหั้นน่ะเนาะ
โดย
ก็คือทางน้องเพิ่นหั้นแหละ ห้องน้ำห้องในทางน้องก็บ่มีเนาะ ข้าวน้ำจำปาก็พออยู่พอกิน แต่ว่าขาดห้องน้ำมันแหละ เป็นใหญ่เป็นสาวไปห้องน้ำบ่มีเนาะ
<laughs>
อาบน้ำช่วงนี้ยามหนาวแฮ่งเต็กแล ลมพัดตูด
ลมพัดวีๆเนาะ
โอ้ หลายอย่าง
สิมาอาบกลางเดือนก็บ่แม่นเดะ เป็นไปบ่ได้เดะ หนาวเดะช่วงนี้
แม่น ผู้สาวแหน่ เข้าห้องน้ำ เข้าห้องนอกห้องน้ำกลางค่ำกลางคืนเนาะ
โดย
อืม
เจ็บท้องมาเนาะกลางคืนเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โย่ ไปจมบักขามเนาะนะ
โดย
เออ คือค่ำมานี่เจ้าเมือนอนเรือนเจ้าเองบ่
แม่น ค่ำมาแล้วเราก็เมือนอนเรือน
โอ
โอ้ตื่น
้พอ
ลางเทื่อก็ตำสาดได้ผืนหนึ่งแล้วเราก็เมือ
เมือแล้วก็จั่ง
อืม
เมือหาอาบน้ำในอยู่เรือนเราพู้นแหละเนาะ
โดย
แล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็จั่งมาพี้
แม่น
แล้วกินข้าวอยู่เรือนอา
กลางวันเราก็เมือกินพู้น ลางมื้อก็อยู่กินพี้แหละ
อืม เว้าง่ายง่ายก็กินพู้นกินพี้ว่าซั้นเนาะ
อืม
โดย
ไปพู้นกินปลามาพี้กินข้าว อะ เว้าง่ายง่ายก็
ทางหลังน้องก็อิสังน่ะสาด
อืม
อันนี้บ่สาดนะน้องล่ะ
แม่น อันนี้เป็นผืน
อันนั้นผือ
คือแม่นสาดบ่นะ
สาด
แม่นผือ
โอ้
โอ้ย ท้าวพวงก็ช่างเว้าไป
ยังบ่ได้ตำเนาะ ถ้าตำก็สิเอิ้นว่าสาดแม่นบ่เสมยโอ้
แม่น แม่นอันนี้เพิ่นยังเป็นผืออยู่เว้าง่ายฟังยากเนาะ
อันนี้แม่นผือโอ้โดย
ทางน้องก็ตอบบ่ถูก เป็นผือแล้วก็เป็นผือนี่มาทางน้อง นาน้องบ่
แม่นนาเรามีหนองผืออีกหนองหนึ่ง
อืมหลายเนาะ
โอ้ยบ่มีปลิงบ่ซะ
น่ะ
บ่ใช่ลงโลกก็บ่เห็นได้ล่ะ
อืม
เออ หอยแหวแถวนี้ก็บ่มีบ่ทางนาเจ้าก็
มีก็บ่หลาย ก็พอได้โฮมต้มอยู่
เดี๋ยวไปหางมหางมมันก็สิตุ้ยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
โดย
เออ ใกล้ห้วยบ่นาเจ้าก็
ใกล้ใกล้กันหนึ่งแหละ แปะกันกับห้วยแหละ แบบฝั่งนี้ก็บ้านโคก ฝั่งนั้นก็บ้านใหญ่หั้นนะ
อื
อืม
คนละ
คนละ
ม
ฝั่ง
ฝั่ง
โคกน้อยโคกใหญ่
แม่น
แบบซี้ล่ะวะเนาะ
แม่น <chuckles>
นั่นแหละเอื้อยก็ฟังยาก บ้านนี้ก็โคก บ้านนี้ก็โคกใหญ่ บัดนี้ว่า บัดนี้ก็บ้านโคก โคกใหญ่บ่บัดนี้บ่นะ จั่งว่าจั่งใดเนาะ เออ ทางน้องก็เว้าง่ายฟังยากทางเอื้อยก็ได้ โอ้ บ่เป็นหยังน้องหล้าเอ้ย ก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็ หลังจากที่น้องเปิดใจมานี้ หรือว่าเปิดให้ การเปิดใจก็บ่ได้สิหาแต่เปิดใจเนาะ การเปิดนี่ก็คือว่าเปิดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเห็นเนาะ
โดย
ทางครอบครัวน้องที่ว่าก็บ่มีน้องหล้าเนาะ ก็ถือว่าขาดหั้นเนาะ ขาดก็คือว่าขาดห้องน้ำห้องใน
แม่น
เรือนชานเพิ่นก็คือเห็นแหละเนาะ
แม่นยังบ่ทันแล้วเนาะ
หลังน้อยน้อยแม่น ก็ยังบ่แล้วอยู่ ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังต่อเติมเรือนชานเนาะ
โดย
สังกะสีเจ้ามีแล้วบ่น้องหล้า
ก็ยังบ่มีเลย
หั้นเด เพิ่นก่อเติมมา แต่ว่าสังกะสอกสังกะสีเพิ่นก็ยังบ่มี
โดย
คันว่าเป็นไปได้ก็ หรือว่าท่านใดเนาะอยากประกอบส่วนหรือว่าอยากให้ทางอยากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นก็สามารถติดต่อทางเราได้เนาะ
แม่น
หรือว่าอยากมาเป็นช่วยเหลือทางสังกะสีบ่
โดย
ทางเรือนน้องก็มุงสังกะสีแล้วว่ะ
แม่น มุงสังกะสี
แม่นอันนี้เนาะ
อืม
อยากช่วยเหลือทางสังกะสีหรือว่าอยากเฮ็ดห้องน้ำเนาะให้ทางน้องเพิ่นก็ได้ เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เป็นผู้สาวเต็มโตแล้ว ผัดห้องน้ำก็บ่มี
ยังบ่มีเนาะแม่นๆโดย
แม่น ก็บ่ติเพิ่นเนาะ ก็คืองัวควายทางน้องเพิ่นก็มีอยู่บ่ซะตอนนี้
มีก็ล่ามโตสองโต แล้วเราก็ไว้ใช้แบบยามจำเป็นหั้นนะ
อืม
การสมมุติว่ามันบ่มีหยังอีหลีเนาะ มันตัดมือตัดตีนก็เจ็บก็จั่งว่าได้ขายมันเนาะ
โดย โดย
งัวควายเราก็ถามว่าสำคัญบ่เรือนชานสังกะสอกสังกะสีก็สำคัญเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้ามีเราก็ค่อยเฮ็ดไปว่าซั้นเนาะ น้องหล้าเนาะ
ก็หาไปก่อนแหละ มีหยังเฮ็ดก็ช่วยกันไปก่อน
เด้ ก็คือทางน้องก็คือพ่อแม่ทางน้องนี่ก็บ่จักปลูกหมากโมปลูกหมากแตงแหน่เนาะ
แม่น
โดย
เฮ็ดถ่านแหน่ว่าซั้นซะ เราก็อาศัยเงินตัวส่วนนั้นหรือว่ามาเฮ็ดจ้างเพิ่นเฮ็ดเรือนนำหรือว่า หยังเกาะซื้อสังกะสอกสังกะสีเนาะ ก็จั่งว่าไปเนาะ
แม่นแม่น
ทางน้องเพิ่นก็ แบบว่าไม้แอ้มผงแอ้มฝาก็มีบ่
มีแล้วไม้แอ้มผา
หั้นเดะมีแต่ยังขาดสังกะสีหั้นนะเรือนเพิ่นน่ะ
อืม แม่น
ก็ประมาณจักอันแผ่นน้องหล้า
เราก็บ่รู้แหล้ว
แต่ว่าเอื้อยประมาณเบิ่งเรือนเจ้านี่ก็ประมาณ10หรือว่า20นี่จักเนาะ
โดย
ฮอดบ่จัก20แผ่น เพราะว่าเจ้าก่อออกมาก็กว้างเติบเดะเรือนเจ้าน่ะ
<laughs>
หรือว่า10หรือ10ปลายนี่บ่จัก เอื้อยก็สิบ่รู้
ประมาณ10 ปลายแล้วบ่ฮอดดอก20
เนาะ ประมาณ10 ปลายเนาะ
โดย
เรือนอยู่เรือนเจ้าน่ะประมาณห้องหนึ่งเพิ่นก่อออกมาก็ถือว่ากว้างพอสมควรว่าซั้นซะเนาะ เรือนลูกหลายบัดเพิ่นก็เลยก่อออกมาอีก แต่กี้เรือนเจ้าก็สองห้องมันก็น้อยเนาะ นอนก็แอะกัน
โดย
ติดกันว่าซั้นซะ โดยก็คือทางน้องนี่หลังที่ว่าเปิดใจมา เปิดให้การถ่ายทำมานี่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือทางน้องอยู่บ่
ก็มี
ก็มีอยู่เนาะ ก็พอได้แบบว่าเพิ่นช่วยเหลือเป็นเบื้องต้นก็เป็นจำนวนเงินบ่หรือว่าจั่งใด
โดย เป็นเงินหั้นแหละ
เป็นเงินเนาะก็ยัง
อืมแม่น
โดย
เพิ่นก็ได้ช่วยให้น้องซื้ออยู่ซื้อกินหรือว่าจั่งใดเนาะ
เพิ่นช่วยให้ซื้ออยู่ซื้อกินแหละ
เพิ่นก็อิโตนทางน้องหั้นแหละ ทางน้องเพิ่นก็เป็นเจ้าของหาเงินยังน้อยอยู่หั้นนะ
โดย แม่นแม่นยังน้อยอยู่
ทางน้องเพิ่นก็อยากไปหาเงินหาคำแต่ว่า แนวใดพ่อกับแม่ก็เป็นห่วงหั้นนะก็เลยบ่ได้ไป
แม่น อย่างพ่อเพิ่นก็บ่สบายเนาะ
แม่น
โดยโดย
แนวใดเราก็โอ้ลมกับน้องพอสมควรเนาะ เราก็สิได้ขอตัวเมือ
โดย
แต่ว่าทางเราก็ให้ทางน้องนี้ประสม สมพรปรารถนาเนาะ ให้น้องคิดจั่งใดก็ให้ได้อย่างนั้นว่าซั้นซะเนาะ
โดย แม่นแม่น
เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่มีห้องน้ำห้องใน เรือนชานเพิ่นก็คือว่าหั้นแหละ
โดย
หลังน้อยน้อยเนาะแม่น
คือเห็นแหละเนาะแม่นแม่น
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาสงสารน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ช่วยเหลือมาได้ทางเราก็พร้อมเป็นสะพานบุญให้ ทางเราก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเด้อจ้ะน้องหล้าเด้อ เอื้อย
โดย
โดย
ขอตัวเมือก่อน สบายด
สบายดีเด้อ
โดียสบายดี
โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวเหมยก็ได้เข้าไปถามทางน้องแพทย์เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เปิดใจหาคนคุยว่าซั่นซะ หาคนโอ้คนลมเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้มี เพิ่นก็ว่าซั่นแหละเนาะ ก็ยังมีก็มีแต่ว่าเป็นลมศึกษาดูใจกันไปก่อนเพิ่นว่า ก็ยังบ่ได้ว่าถามว่าฮักแท้หรือว่าแนวใดเนาะ จั่งใดก็สาวเหมยก็ก่อนอื่นสาวเหมยก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC สาวเหมยเบิดทุกๆท่านเนาะ ที่เพิ่นเข้ามารับชมติดตามทางสาวเหมย สาวเหมยขอขอบบุญขอบคุณทาง FC สาวเหมยที่ติดตามและรับชม สาวเหมยก็สิขอปิดคลิปลงก่อนเนาะ ก็ขอเพียงส่ำนี้เนาะ ทางสาวเหมยก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเด้อเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี